สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ ก็วันนี้จะพามา ชมโคกหนองนานะครับ พื้นที่ขนาดสองไร่นะครับ ที่อำเภอบึงสามัคคีกำแพงเพชรนะครับ ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ มีคันล้อม มีร่องสวน มี เอ่อ พื้นที่โคกนะครับ อ่า ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็เป็นสระน้ำโมเดลรูปทรงหัวใจนะครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับ ความกว้าง เอ่อ ไม่ได้วัด <laughs> ก็เอาตามพื้นที่ที่เหลือนะครับ เพราะว่า ตอนแรกที่เราเริ่มขุดเรา ขุดคันล้อมตีรอบไปก่อน เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่า พื้นที่ตรงกลางมันจะเหลือเท่าไหร่ แล้วก็เรากลางหัวใจเอาตามพื้นที่ที่เหลือ ก็วางเป็น เบิร์มไปชั้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้านับชั้นที่ถมด้วยก็ สองชั้น อ่าครับ สระทรงหัวใจอาจจะดู งานอาจจะดูหยาบๆกว่าปกติหน่อยครับ เพราะว่าใช้เป็นบุ้งกี่ฟัน ธรรมดานะครับ บุ้งกี่คู่ตัวรถเลย ทุกทีผมจะใช้เป็นบุ้งกี่ที่ปีกนะครับ เจ้าของที่ ไม่เน้นนะครับ เพราะว่าไม่เน้นสวยเท่าไหร่ เพราะว่าอยาก เน้นความไวมากกว่า ก็ได้ครับ เอาตามเจ้าของสั่ง ความลึกสี่เมตรครับ เชื่อมระบบท่อน้ำเรียบร้อย แล้วก็คันล้อมนะครับ คันล้อมกว้างสามเมตรนะครับ รอบพื้นที่เลย ความสูงเอาจากระดับถนนคอนกรีตตรง ท้ายสามล้อจอดเป็นหลัก ตรงที่รถไถวิ่ง ผมก็ยิงระดับที่เสาไฟยิงยิงยิง ไล่รอบไปเลย ก็เอาระดับจากพื้นบนเป็นหลัก ระดับพื้นถนน ดินที่ใช้ยกทำคันล้อมนะครับ ก็ได้จาก เหมืองตัวนี้นะครับ เหมืองรอบนะครับ ความกว้างของเหมืองตัวนี้ก็อยู่ที่ปากเหมืองกว้างอยู่ที่สี่เมตรนะครับ เป็นแบบชั้นเดียวนะครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับ ก็เหมืองตัวนี้ใช้เป็นบุ้งกี่ฟันติดปีกนะครับ ก็ประมาณว่าเป็นบุ้งกี่คู่ตัว แล้วก็จะมีปีกเสริมข้างนะครับ ก็จะ ไวกว่าบุ้งกี่สโลปที่ผมใช้ใช้อยู่นะ แต่ว่าองศามันจะกว้างหน่อย เหมาะ สำหรับ เอ่อเหมาะแล้วแต่เจ้าของที่ต้องการนะครับว่าถ้าอยากได้ปากเหมืองกว้างก็จะใส่เป็นบุ้งกี่แบบนั้นให้แต่ถ้า ไม่อยากได้ปากเหมืองกว้างมากก็จะเป็นบุ้งกี่สโลปที่ผมใช้ใช้อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เชิง พิลึกพิเรนครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งก็พื้นเหมืองก็จะมี รอยฟันนิดหน่อย หัวเหมืองเป็นแบบโค้งครับ หัวคลองหัวคลอง แล้วก็ฝั่งด้านท้ายที่นะครับจะลึกกว่า อยู่ที่สี่เมตรนะครับ แล้วก็จะกว้างกว่า อยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับ เพราะว่า ต้องการกักเก็บน้ำไว้ให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็น้ำที่ออกมาก็เป็น น้ำใต้ดินทั้งนั้นเลย อ่าตรงนี้ก็เป็นร่องเหมืองผ่ากลางนะครับ ความลึกประมาณสองเมตรเหมือนกัน กว้างสี่เมตรนะครับ แล้วก็ดินที่ได้ก็เฉลี่ยออกสองข้างซ้ายขวานะครับ ยกขึ้นมาเป็นแปลงผักสองข้างซ้ายขวา ก็ขุดแล้วก็แบ่งดินออกซ้ายขวา ก็ยกขึ้นมาสักประมาณ สี่สิบห้าสิบเซนได้ครับ พื้นที่เพาะปลูกก็ ประมาณสิบเมตรได้ครับแต่ละฝั่ง แต่ละฝั่งนะครับ แล้วก็เจ้าของที่บอกว่าไม่ต้องเกลี่ยให้เรียบนะแค่กระจายกระจายดินก็พอแต่ว่า ต้องตีเอารถ ไถมา พรวนดิน บนหลังแปลงนี่อีกทีหนึ่ง ก็ได้ครับทำตามสั่งเลย ก็ดินที่ขุดจากสระหัวใจนะครับเอาขึ้นไปถมเป็น พื้นที่โคกทั้งหมดนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตอนแรกมันเป็นพื้นที่เอ่อเป็นเป็นที่ถมอยู่แล้วนะครับ ตรงที่แมคโครยืนอยู่ทั้งหมด แต่ว่ามันจะต่ำกว่าระดับถนนคอนกรีต ผมก็เอาดินจากหัวใจขึ้นไปเสริมเสริมประมาณห้าสิบเซนได้ครับ อ่าประมาณสี่สิบห้าสิบเซนได้ ก็ วิ่งไปทั้งหมดประมาณห้าสิบเที่ยวรถนะครับเที่ยวสิบล้อ ก็ตอนนี้ก็เท่ากับถนนคอนกรีตแล้ว โอเคครับผมก็ อ่า แปลงนี้ก็จบไปอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาทนะครับ อยู่ที่ อยู่ที่ประมาณราคานี้ครับ เก้าหมื่น มัน แปดหมื่น กว่าเท่าไหร่นี่แหละ ก็ตีซะว่า เก้าหมื่น เลย แปลงนี้ไม่ได้คิดค่าขนย้ายครับ เพราะว่า มันอยู่ติดต่อกับนครสวรรค์อยู่ใกล้เคียงกัน ก็เลยไม่ได้คิดค่าขนย้ายพี่เขา โอเคครับ ก็ รายละเอียดก็มีประมาณนี้นะครับ พี่ๆคนไหนสงสัย อะไรตรงไหนก็ คอมเมนต์หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ยินดี ตอบทุกคำถามนะครับ อยากจะให้ประเมินแบบ มาดูหน้างานอะไรเงี้ย ก็จะใช้งบเท่าไหร่ มีงบเท่านี้พอจะขุดได้ไหมอะไรเงี้ยก็ ทักมาคุยโทรมาคุยกันได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถาม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นที่ไหนนั้น <laughs> ทีมงานยังบอกไม่ได้เลยกำลังกำลัง ยังคิดไม่ออกว่าจะไปที่ไหนต่อ แต่ก็มีคิวรออยู่ โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ